ค่ะ
เป็นไงบ้างคะวันนี้กับงานเปิดตัววันนี้ค่ะ
น้องเนยวันนี้งานเปิดตัวดีใช่ไหมคะชอบไหมคะรูปน้องเนยเต็มไปหมดเลยใช่ไหมคะ เอ๊ วันนี้น้องเนยมาในคอนเซ็ปต์ของแม่หมอน้องเนยนะคะ ก็คือน้องเนยแบบร่ายเวทมนต์แห่งความสุขความโชคดีกับทุกคนเลยใช่ไหมคะน้องเนยร่ายเวทมนต์ให้ทุกคนดูหน่อยเร็วนี่เพราะว่า จิวเวลรี่แล้วก็ของขวัญทุกชิ้นนะคะ น้องเนยร่ายเวทมนต์หมดแล้วใช่ไหมคะเพราะว่ามันมีพวกมีทุกคนจะได้โชคดีใช่ไหมคะ ใช่ จะได้เฮงๆปังๆเหมือนน้องเนยเนาะ ปังๆไปเลยโอเค
ให้พูดถึงคอลเลคชันนี้หน่อยค่ะว่าเป็นยังไงบ้าง
ได้ค่ะก็คอลเลกชันนี้แบบตั้งใจทำมาเป็นคอลเลกชันจริงๆเรามีทั้งสองคอลเลกชันเลยนะคะก็คือตอนต้นปีอะทำกับน้องเนยแล้วก็นี่เราทำคอลเลกชัน Butter Tarot ค่ะก็คือแม่หมอน้องเนยนั่นเองใช่แล้วค่ะก็เป็นคอลเลกชันที่น้องเนยเนี่ยเป็นแบบไพ่แต่ละใบก็คือต้องมีสะสมกันให้ครบทุกใบเลยใช่ไหมคะน้องเนย น้องเนยก็คือมีเยอะมากแล้วตอนนี้ถ้าเกิดว่าน้องเนยใส่สร้อยข้อมือทั้งหมดก็คือถึงศอกแล้วตอนนี้แล้วก็จริงๆมีอีกคอลเลกชันหนึ่งด้วยก็คือ Butterful Bear ค่ะอยากให้ทุกคนมีแบบ เอ่อน่ารักมากๆเป็นแบบน้องเนยเหมือนอันนี้ที่พวกเราใส่น้องเนยโชว์เสื้อหน่อยนี่ Yummy Tummy นะคะก็คือที่เห็นไม่ใช่พุงใช่ไหมคะน้องเนยไม่ใช่ แอล เอส ขนาดนี้ใช่ไหมคะเอาจะชื่อเฮ้ยดีกันก่อนดีกันดีกันโอเคโอเคดีกันโอเคค่ะก็มีน่ารักมากเหมือนที่สาใส่อันนี้นะคะนี่ก็คือจดชื่อใช่ไหมคะน้องเนยแบบนี้จดชื่อใช่ก็คือเป็นแบบท่าทางน่ารักน่ารักของน้องเนยนะคะก็มีให้สะสมกันนะคะก็ฝากทุกคนฝากติดตามหน่อยแล้วก็มีอันนี้ Secret Item ใช่ไหมคะน้องเนยที่เราเพิ่งเปิดตัวด้วยก็จริงๆอันเนี้ยมีจำนวนจำกัดมากๆก็รอบที่แล้วโซเอาเร็วมากรอบนี้น้องเนยบอกพี่ว่าจะโซเอาเร็วกว่าเดิมใช่ไหมคะ นี่ก็คือจะฝากทุกคนด้วยนะคะหวังว่าคอลเลกชันนี้จะเป็นหนึ่งใน everyday look ของทุกคนแล้วก็ใส่แล้วจะได้นึกถึงน้องเนยตลอดใช่ไหมคะ นี่เพราะว่าน้องเนยน่ารักอย่างนี้ในทุกวันทุกคนเลยต้องมีใส่ในทุกวันใช่ไหมคะ นี่สวยจะได้สวยแบบน้องเนยใช่ไหม
แล้วเอ่อคอลเลกชันเนี้ยค่ะ นอกจากจะมีเครื่องประดับอย่างที่เห็นเมื่อกี้ก็คือมีกระเป๋า
อ่าของกระเป๋า
แล้วก็คือมีอะไรบ้างคะเสื้อกระเป๋าแล้วคือยังไงบ้าง
อ๋อมีของอะไรบ้าง โอเคน้องเนยมีเสื้อใช่ไหมคะแล้วก็มีมีแขวนเสื้ออยู่ แล้วก็มีกระเป๋า น้องเนยสะพายให้ดูหน่อยได้ไหมคะว่าน่ารักแค่ไหนนี่ โชว์หน่อยค่ะสวยมาก นี่ให้นางแบบโพสจะสวยที่สุดเลยค่ะ แล้วก็มีที่น้องน้องเนยใส่อันนี้นะคะ ก็เป็นทริลลี่เป็นผ้าพันแล้วก็เหมือนที่สาติดผมด้านหลังอย่างนี้ น้องเนยก็ผูกข้อมือได้สวยๆแล้วก็ มีใบนี้อีกใบหนึ่งนะคะ ก็คือทุกไซส์เลยให้ทุกคนได้สะสม น้องเนยสะพายโชว์ใบนี้ ให้ดูนิดหนึ่งได้ไหมคะ เยอะๆแต่น้องเนยขายของเก่งใช่ไหมคะ อ๋อ นี่เสื้อนะคะ นี่มีทุกแบบน้องเนย นี่ น้องเนยไหวไหมไหวไหม
ใส่เสื้อด้วยได้ไหม ใส่เสื้อได้ไหม
เอาอีกโอเค เออน้องเนยขายของเก่งจังเลย
แต่น้องเนยชอบอันไหนเป็นพิเศษคะ ชอบหมดเลย
ถูกมากเลย
อันนี้คือของมีจำนวนจำกัด
ทุกอย่างมีจำนวนจำกัดนะคะ ถ้าเกิดว่าใครพลาดไปหมดแล้วหมดเลยนะคะ ก็รีบมาอุดหนุนกันนะคะ ก็ต้องขอบคุณทุกคนที่อุดหนุนคอลเลกชันแรกจนเรามีคอลเลกชันนี้เนาะ ก็จริงๆ ตั้งแต่ตอนถ่ายแบบแล้วน้องเนยก็แบบสู้มาก เพราะว่าเพิ่งบินกลับจากต่างประเทศเลย แล้วก็บินตรงมาเลยใช่ไหมคะน้องเนย น้องเนยเก่งมาก แล้วก็แบบรู้ว่าน้องเนยเหนื่อย แต่ว่าน้องเนยสู้มาก ก็ฝากคอลเลกชันนี้กับทุกคนด้วยนะคะ
ค่ะ ยังไงให้ฝากช่องทางการเอ่อ อันเนี้ยค่ะว่า
ได้เลยค่ะ
ทางไหนได้บ้าง
น้องเนยหนักไหมคะเนี่ย ไม่ได้โอเคได้เลยค่ะ ก็ฝากคอลเลกชันนี้นะคะ ตอนนี้เรามีที่ เรามีฝากคอลเลกชันนี้ด้วยนะคะ เรามีที่RAVIPA flagship store สยามสแควร์ flagship ใหม่ล่าสุดใหญ่ถึง สาม ชั้นเลยนะคะ แล้วเดี๋ยววันนี้น้องเนยจะขึ้นถึง สาม ชั้นเลยใช่ไหมคะ น้องเนยเราคุยกันว่าขึ้นไหมคะเดี๋ยวน้องเนยจะไปชั้น สาม ใช่ไหมคะ อ่า โอเค ก็คือมีสาขาที่RAVIPA flagship store นะคะ แล้วก็ยังมีช่องทางออนไลน์ทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ravipa ดอท คอม อันนี้เราจะส่งไปทั่วโลกเลยนะน้องเนยรู้ยัง ส่งไปทั่วโลกเลยไหม ใช่ เพราะว่าคนรักน้องเนยมีอยู่ทั่วโลก ก็ใครสั่งผ่านเว็บไซต์ ravipa ดอท คอม นะคะ หรือทางไลน์เดี๋ยวเราจะส่งไปทั่วโลกให้หามามีพ่อหมีทุกคนเลยค่ะโอเคค่ะฝากคอลเลกชันนี้ด้วยนะคะ
ไม่มีครับ
ขอบพระคุณทุกท่าน
อ่ะสุดท้ายนี้ให้น้องเนยทำท่าไล่คาถา
อ่าน้องมาน้องเนยเดี๋ยวพี่ถือให้ก่อน
ให้แฟนๆมาซื้อคอลเลคชันนี้หน่อย
น้องเนยไล่มนต์นะคะ
เดี๋ยวเราแต่วันนี้น้องเนยเป็นแม่หมอใช่ไหม มีเลขไหมคะเลข
ให้น้อง
มีเลขไหม
ให้น้องเนยบอกเลขดีกว่า
สี่
มัมมัมรู้นะคะ
แปด
ว่าน้องให้อะไร
แปด ห้าสี่สาม
สองหนึ่งทุกเลขเลยเย้
โอเคค่ะ
จะเป็นที่
อยากเอาน้องเนยเดี๋ยว
Welcome to Star Society.